สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้าล้านนาเชียงใหม่นะครับผม วันนี้พวกเราก็จะมีการทดลองขับรถโตโยต้าไฮลักซ์อีโวนะครับผม แล้วก็จะมีการ ทำกิจกรรมมอบฝายให้กับชาวบ้าน กิจกรรมจะมีอะไรบ้าง เชิญรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับ
ครับผม จุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ครับในเบื้องต้นเนี่ยเราได้รับแนวทางนะครับที่จะเป็นการตอบแทนสังคมนะครับในลักษณะของการทำประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ ปีนี้เราก็มาที่ ตำบลป่าแป๋นะครับแล้วก็เป็นอำเภอแม่แตงนะครับซึ่งเราได้มาสร้างฝายนะครับเพื่อเป็นการ ทำให้หมู่บ้านเนี่ยมีน้ำไว้ใช้ในพื้นที่การเกษตรต่างๆแล้วก็ได้มาปรึกษาทางท่านนายกอบตป่าแป๋ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับพร้อมกับ เป็นการสร้างฝายในครั้งนี้เนี่ยเพื่อ นะครับถวายในหลวงด้วย ครับผมแล้วก็โตโยต้าล้านนาเราก็ได้เล็งเห็นนะครับว่า ในการทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยเราจะทำต่อต่อไปเพื่อตอบแทนสู่สังคมเพราะว่าการประกอบธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำเพื่อผลผลประโยชน์อย่างเดียวก็คงไม่ดีนะครับ
ครับ
ต้องตอบแทนคืนสู่สังคมด้วย
ครับผม
นะครับผมครับครับ
คุณพี่โจมากครับผม